อย่างนี้ค่ะผู้จัดการคะคุณแม่ขออธิบายหน่อยนะคะว่าน้องดุ๊กเนี่ย
โอกาสของคนธรรมดานี่ก็ยากอยู่แล้วในการหางานทำ ยิ่งลูกของเราเป็นคนหูหนวกด้วย ใครล่ะจะให้โอกาสเขา แม่ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก หวังว่าจะมีสักที่ที่จะให้โอกาสเขาบ้าง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณกฤษดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
AIS Call Center รับน้องเข้าทำงานแล้วนะคะ
ค่ะ จริงเหรอคะ จริงๆนะคะ
เดินหน้ามาเริ่มงานได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอกาสคือจุดเริ่มต้นของชีวิต เอ ไอ เอส อยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมของการให้โอกาส
จะอยู่เคียงข้างคุณ